พระองค์ไม่เคยตกต่ำเลยเป็นเพราะอะไรพระองค์มีการกระทำกรรมสามอย่างหนึ่งมีทานการให้สองมีธรรมะความข่มใจสามมีสัญญมะความสำรวมระวังโยมทำสามสิ่งนี้ในชีวิตชีวิตโยมะจะไม่ตกต่ำเลยนะถ้ายังต้องเกิดอยู่ยจำไวด้ดีๆนะทานการให้สองธรรมะข่มใจเห็นเขาพยาบาลเราจะไม่พยาบาทนะเห็นเขาเบียดเบียนเราจะไม่เบียดเบียน เห็นเขาลิสยาตะนีโอ้อวดมายานะดูหมิ่นท่านยกตนข่มท่านนะเราจะไม่ทำพระองค์เรียกสันเลขธรรมนะต้องมีธรรมะความข่มใจและมีสัญญมะความสำรวมระวังสำรวมอินทร์ส์สำรวมใจอยู่กับกายถ้ายมสำรวมใจได้แล้วนะข่มใจได้แล้วให้ทานแล้วไม่ต้องกลัวเลยว่าชีวิตจะตกตำ่ำ พระศาสดายืนยันพระองค์บอกพระองค์ไปเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นพระราชามหากษัตริย์เป็นพระมหาจากักรพรรดิไปเกิดเป็นเทวดาก็เป็นจอมแห่งเทวดาไปเกิดเป็นพรมก็เป็นมหาพรมพระองค์ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะพระองค์สร้างกรรมอะไรมาเนีมันไม่เคยตกต่ำเลยต้องก้า1ิบเอ็ดกับน,นี่เหตุปัจจัยอย่างนี้เรากําลังมาศึกษาเหตุปัจจัยที่ถูกต้องนะชีวิตเราจะได้เดินได้ถูกต้อง